มัมมี่ครับ ทำไมมัมมี่ทำอย่างเงี้ยพาไอเตี้ยไปสวีทแล้วทิ้งหมึกไว้ตัวเดียวได้ไงอ่ะหมึกไม่ยอมนะมัมมี่อ่ะหมึกไม่ชอบอยู่ตัวเดียวอ่ะหมึกอยากไปเล่นด้วยอ่ะมัมมี่
เออเออคือไม่ต้องอิจฉาหรอกนะพี่ดำอยู่ในร่มสบายดีออกอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็นน่าจะสนุกเลยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยก็ไม่ชอบอยู่ตัวเดียวอ่ะไม่ชอบเลยเนี่ยอยากลองอยากลองไม่ชอบเลยโอ้
โอ้ยนั่นนั่นเริ่มแล้วโอ้ยตื่นเต้นจังว่าแต่มามี่ขับไปหรือเปล่าครับ เอ ที วี อะไรเนี่ยขนาดปั่นจักรยานยังไม่ค่อยจะรอดเลยมอนนะชักไม่แน่ใจแล้วนะครับอ่ะขับดีๆนะครับดีๆนะโอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้ย
เออโชคดีแฮะที่เราไม่ได้ไปด้วยเนี่ย
เออมามี่ครับนั่นนั่นนั่นค่อยๆไปดีครับมอนไม่อยากเป็นหมาคลุกโคลนนะครับโอ้โห จริงๆน่าจะให้มอนไปนอนรอในร่มดีกว่านะครับเนี่ย
มัมมี่ใจเย็นๆนะครับโหยหมึกอยากลงไปช่วยจังเลย
มามี่ครับเอาอีกไกลไหมครับเนี่ยกว่าจะขี่เสร็จมอนเกรงจนปวดคอปวดตัวแล้วนะครับ
โอ้ยอดทนไว้ก่อนนะเตี้ยอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
มามี่ครับคราวต่อไปถ้าจะไปขับไปขี่อะไรอีกไม่ต้องชวนม่อนแล้วนะครับเพราะฝีมือการขับขี่ของมามี่เนี่ยมันเข้าข่ายวิกฤตครับคราวหน้าม่อนขอนอนรอสบายๆบ้างนะครับมามี่ครับโอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนี่ครับโอ้ยมามี่ค่อยๆไปนะครับโอ้ยม่อนม่อนกำลังจะรอดจากการเป็นหมาคลุกโคลนแล้วโอ้ยโอ้ยมามี่สู้ๆบิดอีกนิดเดียวครับ
สนุกไหมลูก บอกซิบอกคุณผู้ชมซิขี่ เอ ที วี สนุกไหม
โอ้ยม่อนเกรงจนเหนื่อยไปหมดแล้วครับเนี่ย
ได้มานั่ง เอ ที วี แล้วเนี่ยอยู่บนเนี้ยมึกรู้สึกว่าเท่ขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยครับโอ้ยมึกนี่มันหล่อจริงๆเลย
แค่มานั่งเนี่ยนะหล่อขึ้นโอ้โหเวอร์จริงๆพี่ดำ
โอ้ยมันเป็นเรื่องของคนหล่อไฟเตี้ย